สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวการฉีดวัคซีนเข็มสองซึ่งรอบนี้น้องๆบอกให้รีวิวผลข้างเคียงหน่อยครับ
ผมก็จัดให้เลยครับ
แต่ถ้าใครอยากดูการรีวิวเข็มที่หนึ่งเข้าไปดูในช่องผมได้เลยผมลงไว้แล้วซึ่งวันนี้เราก็มาฉีดที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเวลาเดิมเอ๊ะนี่เสื้อตัวเดิมนี่บังเอิญหรือตั้งใจหรือยังไม่ได้ซักวะแต่คิดว่ามันเป็นเสื้อนำโชคของกูแหละเพราะครั้งที่แล้วกูใส่แล้วมันไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยมารอบนี้ก็ใส่มาสู้กับหมอเลยจ้าหลังจากการฉีดไปก็มาดูผลอีกสามสิบนาทีนะครับจะบอกว่าเข็มหนึ่งเข็มสองผมเป็นแอสตราเซเนกา
และอาจจะมีบูสต์เข็มสามอีกก็ได้
แล้วผมก็ได้ร่วมทำบุญกับโครงการฉีดแล้วโชว์ฉีดแล้วแชร์ซึ่งกำไรส่วนหนึ่งหลังจากการหักรายได้
จะนำไปช่วยบุคลากรทางการแพทย์ที่ติดโควิด สิบเก้า เพียงเส้นละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
หลังจากเข็มสองผ่านไปด้วยดีเราก็นั่งรถกลับบ้านไปเตรียมรอดูอาการ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็กำลังขับรถกลับบ้านนะครับ หลังจากที่ตอนนี้ฉีดได้ไปประมาณสี่ชั่วโมงนะครับตอนนี้ผลข้างเคียงของผมก็ ยังไม่มีอะไรนะยังปกติดีอยู่นะครับผม
แน่นอนครับพอมาถึงบ้านเราก็ต้องอาบน้ำชำระร่างกายเพราะไม่รู้เราไปเจออะไรบ้าง
นี่แหละครับคือร่องรอยเข็มที่สองที่คุณหมอฝากไว้จะบอกว่ามันไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
อาการนะครับว่าเป็นยังไงคือเมื่อกี้ผมไปช่วยงานอีกบ้านหนึ่งมานี่เปียกฝนเลย
โอเคครับก่อนนอนคืนนี้ผมก็ขอกินพาราก่อนเพราะรอบที่แล้วผมมีอาการไข้ช่วงประมาณสี่รอบนี้ก็จะขอกันไว้ก่อนไปนอนก่อนนะฝันดีทุกคนบ๊ายบาย
ทุ่ม
สวัสดีเช้าของอีกวันหนึ่งนะครับอัปเดตอาการตอนนี้ผมก็ยังปกติดีอยู่ไปทำงานได้ดูหน้าตาผ่องใสเชียร์ทาแป้งให้หน้าขาวเซ็ตผมให้หล่อเตรียมไปสู้กับงานของวันใหม่ไหนลองมาสรุปให้ดูซิหลังจากการฉีดวัคซีนเข็มสองว่ามีอาการอะไรบ้าง
สรุปนะครับคือโดยรวมเข็มสองผมเนี่ยปกติดีไม่มีไข้ คือปกติดีกว่าเข็มหนึ่งเหมือนว่าร่างกายผมมีภูมิ เหมือนมันรับโดสสองได้แล้วนะครับผม
ฟังไปฟังมาเหมือนพางงก็เอาเป็นว่าทุกอย่างผ่านไปด้วยดีทั้งเข็มหนึ่งเข็มสองตราบใดที่โคโยตี้มันยังอยู่เฮ้ยไม่ใช่ตราบใดที่โควิดมันยังอยู่การ์ดเราก็อย่าตกนะครับสุดท้ายก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และอยากให้ผมรีวิวอะไรอีกก็คอมเมนต์ส่งมาได้สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอตัวไปทำงานก่อน